คืองี้ครับ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมทดสอบจอยอยู่ตัวหนึ่งครับ <laughs> นี่ GameSir G7 Pro เว้ยแล้วตัวก้านนะ เราเปลี่ยนได้ด้วยครับ เนี่ยถอดหน้ากากแล้วก็ดึงออกเปลี่ยนได้เลย เนี่ยผมเอาก้านของ GameSir G8 นะครับ ซึ่งเป็นจอยมือถือนะ เอามาสลับก็ใส่ได้นะจะว่าไปแล้วเปิดฝาทิ้งไว้มันก็ใสๆแบบนี้นะครับ เห็นตัวบอร์ดแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ นอกจากอนาล็อกที่สลับได้แล้วนะ ตัวปุ่ม D-pad เนี่ยก็สลับได้ด้วยนะ clicky ป่ะ clicky ป่ะฟังนะตัวนี้ยังมีปุ่มเสริมอีก 4 ปุ่มเลยนะครับ ซึ่งปุ่มเสริมทั้ง 4 ปุ่มนะครับ สามารถเลือกใช้เป็นปุ่มอื่นได้หมดเลยเนาะนี่ลองกับ Marvel Rivals ครับก็โอเคเลยนะ เปิด gyro เนี่ยช่วยเล็งได้มากกว่าใช้แค่อนาล็อกขวาอย่างเดียวเนาะอ่ะลองเล่น Hogwarts Legacy ดูบ้างครับ ก็โอเคเลยนะ สั่นสะใจดีนะ ทุกอย่างเล่นดีครับ เล็งง่าย combat อะไรเนี่ยสบายนะ อันนี้มาลองกับ Forza บ้างครับ อันนี้ผมลองเกมนี้น่าจะใช้ gyro โหมดขับรถเนาะแต่ก็ยังไม่ค่อย work ว่าเกมนี้มันเล่นด้วยจอยก็ง่ายแล้วนะ ใช้จอยไปก็เหมือนเดิมแหละนะครับ แต่ว่าที่ประทับใจเนี่ยคือความสั่นเลยเกมนี้แบบมันเป็นเกมของ Microsoft เองใช่ไหมคือจอยตัวนี้แม่งสั่นดีกว่าจอยค่ายอีกเว้ยเอาจริง เท่าที่เล่นมาก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ นี่เล่น Dead Cells นะก็สบายดีจับถนัดมือดีนะครับแต่ว่ามือถือเนี่ยจะต้องไปตั้งไว้หน่อยนะแท็บเล็ตก็อาจจะเหมาะสมกว่า ดีไปหมดทุกอย่างเลยเว้ย แบตเล่นต่อเนื่องได้เป็น 10 ชั่วโมงนะ เราใช้กับ dock เนี่ยคือไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับ วางเล่นวางเล่นวางเล่นอย่างงี้เนาะ จริงๆก็ค่อนข้างจะจบเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาเล่นกับคอมนะ